ทุ่ม 80 หลังแจกชาวบ้าน อาณาจักร พลอย เฌอมาลย์ หลังเปิดตัวคบสาวรุ่นน้องในวงการ 2 ปี แม้จะไม่ค่อยได้อวดโมเมนต์หวานๆลงสื่อให้ได้เห็นกันเท่าไหร่ แต่งานนี้บอกเลยว่าความรักของนักแสดงสาวมากฝีมืออย่าง พลอย เฌอมาลย์ และสาวรุ่นน้องอย่างคลอดีนอาทิตยาเครกก็ยังหวานชื่นไม่มีเปลี่ยน และล่าสุด พลอย เฌอมาลย์ ได้ลงคลิปสุดหวาน ฉลองวันครบรอบ 2 ปี ของทั้งคู่ลงในอินสตาแกรมของตัวเอง พร้อมกับแคปชั่นที่ทำเอาคนอ่านแล้ว ต้องคอมเมนต์แซวกันรัวๆว่า อยู่กับคนนี้มา 2 ปีแล้ว มีความสุขจัง เลยวันครบรอบมาแล้ว แต่เขิน ลงแล้วนะ อย่าดุเขานะ งานนี้ก็มีเพื่อนๆทั้งในและนอกวงการ รวมไปถึงแฟนๆของพลอยและคลอดีน เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์อวยพรในวันครบรอบของทั้งคู่กันอย่างมากมาย อีกสิ่งหนึ่งที่แฟนคลับชื่นชมมาเสมอ คือความใจบุญมีน้ำใจ ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน โดยเรื่องราวที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ของ พลอย เฌอมาลย์ คือเธอยังเป็นเจ้าภาพในการสร้างบ้านพอเพียง เพื่อคนยากไร้หลังที่ 80 ในโครงการของคุณสมชาย สิริเทพทรงกลด ชายผู้ใจบุญที่มักจะอาสาไปช่วยเหลือชาวบ้าน ชาวดอยที่ยากลำบาก บนพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดาร นอกจากที่สาว พลอย เฌอมาลย์และครอบครัว จะร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพ สร้างบ้านให้กับคนยากไร้แล้ว เธอยังคอยสนับสนุนโครงการต่างๆ ของคุณสมชายสิริเทพทรงกลด โครงการละ 5,000 บาท รวมแล้วเป็นเงินกว่า 35,000 บาท คุณสมชายยังได้ขอบคุณความเมตตาและใจบุญของสาวพลอย ที่คอยสนับสนุนโครงการดังกล่าวมาเสมอ อีกทั้งยังกล่าวอีกว่า ครอบครัวของสาวพลอยนั้น ได้ร่วมสร้างบ้านเพื่อคนยากไร้ มาตั้งแต่เริ่มแรก หลายหลังมากๆจนนับไม่ถ้วน